ขอต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ที่วัดสิริมงคลนะครับ คลิปที่แล้วก็นำท่านผู้ชมมาที่วัดตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดนะครับ ผมกำลังกังวลใจว่า เสียงทางโน้นจะเข้าคลิปนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเสียงรถไถเข้าคลิปอย่างไรก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือ อาการไม่ค่อยสบายก็ยังปรากฏอยู่ <laughs> กลัวจะไอนะครับท่านผู้ชมครับกลัวจะไอจังเลย ที่นำท่านผู้ชมมาที่วัดสิริมงคลก็เพราะว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่เป็นแฟนรายการเนี่ยถามเข้ามาว่า ในคลิปที่ผมพูดคุยกันในประเด็นที่ว่า ตู้พระอภิธรรมเนี่ยจะตั้งหรือไม่ตั้งนะครับท่านผู้ชมครับ และก็มีวิธีการตั้งอย่างไร ซึ่งแฟนรายการท่านนั้น ก็ได้แสดงความคิดเห็นมาว่า คลิปนั้นไม่มีการอธิบายถึงการใช้เรือหงส์ครับท่านผู้ชมครับ ในการ ประกอบพิธี โดยเฉพาะพี่น้องในภาคใต้เนี่ย บางแห่งเนี่ย ไม่มีตู้พระอภิธรรม ดังที่ผมเรียนกับท่านผู้ชมว่าวัดบางวัดเนี่ยไม่มีตู้พระอภิธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มี ก็จึงไม่ตั้ง แต่น่าชื่นชมครับว่า ไม่มีตู้พระอภิธรรม แต่การ ที่มีหัวใจที่จะจัดเครื่องพิธี ในพิธีสวดพระอภิธรรม พี่น้องก็ไปคิดถึงตัวนี้ท่านผู้ชม เรือหงส์ท่านผู้ชมเคยเห็นนะครับ เรือหงส์เนี่ย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กบางทีก็จะมีเจ็ดช่อง ตัวขนาดกลางบางทีก็จะมีเก้าช่อง แต่ตัวนี้เท่าที่ผมนับดูเนี่ยเป็นตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมมีบางตัวหลุดออกไปแล้ว มีบางตัวหลุดออกไปแล้ว มีประมาณยี่สิบช่องครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องที่ไม่มีตู้พระอภิธรรมวัดในพื้นที่ท่านไม่มีตู้พระอภิธรรม ก็ใช้เรือหงส์นี่แหละครับ มาเป็น เครื่องบูชา ต่างพระอภิธรรมครับท่านผู้ชมมีด้วยนะครับ ที่แฟนรายการที่ท่านแสดงความคิดเห็นไว้ก็คือพี่น้องที่อยู่ภาคใต้ว่าในบางพื้นที่เนี่ยไม่มีจริงๆท่านก็ยังมีใจว่าอยากจะจัดเครื่องบูชาพระอภิธรรมก็ไปเห็นตัวเนี้ยครับ หงส์เนี่ยครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาเทียนเจ็ดเล่มปักไว้ เวลา จะประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม ก็เชิญเจ้าภาพ หรือไม่ก็เชิญผู้ที่อาวุโสเป็นผู้จุดเทียนทั้งเจ็ดเล่ม เป็นเทียนบูชาพระอภิธรรม ก็หมายความว่าเทียนแต่ละเล่มเนี่ย เป็นเทียนบูชาพระอภิธรรมแต่ละคัมภีร์ จึงใช้เจ็ดเล่มครับ ก็จะมีบทอะไรบ้างครับบทสัง บทวิบททาบทปุบทกะ บทยะและบทปะเจ็ดบทพอดีครับท่านผู้ชมครับจึงใช้เทียนเจ็ดเล่มในการบูชานะครับน่าชื่นชมพี่น้อง ศรัทธาที่มีความคิดเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีจริงๆสำหรับเรือหงส์ ในการนำมาตั้งเทียนจุดบูชาเนี่ย ในภาคเหนือผมนี่ก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้รับการนิยมครับท่านผู้ชม แทบไม่ได้เห็นใช้เลย ถ้าเป็นลักษณะของเทียนเจ็ดเล่มอย่างเงี้ย เราเรียกเครื่องบูชาชุดนี้ท่านผู้ชมครับจะเป็นลักษณะตั้งข้างหน้าแล้วก็มี สำหรับเสียบเทียนอ่ะเป็นลักษณะรูปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าสัตตบันนะครับเครื่องบูชาชนิดนี้เขาเรียกว่าสัตตบันครับท่านผู้ชม ก็จะมีลักษณะคล้ายๆหน้าจั่วลดต่ำลดหลั่นกันลงมานะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับปักเทียนเอาไว้จุดธูปเทียนขอโทษเอาไว้จุดเทียนบูชาพระ ซึ่งตัวเครื่องสัตตบันเนี่ย ในการจุดบูชาพระรัตนตรัย ไม่ค่อยเห็นในงานทั่วไปหรือพิธีทั่วไป โดยมากมักจะเห็นในพิธีใหญ่ๆเช่นพิธีทอดกฐิน พิธีทำบุญสืบชะตานะครับล่าสุดที่ผมเห็นมาก็คือที่กองพันทหารราบที่ห้า กรมทหารราบที่เจ็ดอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้เดินทางไปร่วม พิธีและปฏิบัติพิธี ในพิธีมังคลาภิเษก เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นกองพันปายรุ่นที่หนึ่ง และรุ่นสุดท้าย <laughs> เพราะมีการทำลายบล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับรุ่นสุดท้ายนะรุ่นสุดท้าย ก็จะมีใช้อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นพิธีทำบุญทั่วไปไม่มี โดยเฉพาะในพิธีสวดพระอภิธรรมศพนั้น ถ้าไม่มีตู้พระอภิธรรมจริงๆทางภาคเหนือนะครับก็จะไม่ใช้เลยครับท่านผู้ชม ไม่เหมือนกับพี่น้องภาคใต้นะครับที่แฟนรายการท่านได้แสดงความคิดเห็นมา ก็คือ ไม่มีตู้พระอภิธรรมไม่เป็นไร ใช้เรือหงส์ครับ เอามาปักเทียน เจ็ดเล่ม เพื่อที่จะบูชาพระอภิธรรม แล้วคราวนี้มันต่างกันกับเครื่องสัตบันสัตบันนี้หมายถึงเจ็ดช่องนะครับหมายถึงเชิงเทียนเจ็ดอันนะครับท่านผู้ชมสัตตะเจ็ดบันนะถ้าบันเนี่ยก็แปลว่าหน้าต่าง แต่ถ้าสัตตบันในความหมายนี้ก็หมายความว่าไอ้เชิงเทียนตัวนี้ท่านผู้ชมมีเจ็ดอัน ถ้าเป็นเครื่องสัตตบันล่ะ มันเท่ากับเจ็ดกับตู้พระอภิธรรมใช่ไหมครับ แล้วสัตตบันล่ะใช้บูชาอะไร ใช้บูชา ธรรมที่ชื่อว่าโพชฌงค์เจ็ดครับท่านผู้ชมครับซึ่งปัจจุบันนี้ ทั้งทางในส่วนของรัฐบาลราชการต่างๆก็กำลังเชิญชวนพี่น้องศรัทธาประชาชน ได้เจริญพระพุทธมนต์สวดบทโพชฌงค์เจ็ดใช่ไหมครับเพื่อถวายเป็น พระกุศลพระราชกุศลนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีทำนองว่าบทโพชฌงค์เจ็ดท่านผู้ชมหลายท่านคงได้ยินนะครับหรือบางคนก็เคยสวดนะครับโพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปาสาธิโพชังคาจตถาปเร ผมสวดไม่จบกันท่านผู้ชมต้องดูหนังสือทบทวนกันหน่อย เพราะว่า ผมออกจากวัดมานะปีสามสิบครับท่านผู้ชมปัจจุบันปีอะไร จำไม่ค่อยได้แล้วต้องมีการทบทวนนะครับโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยบูชาหลักธรรม เป็นองค์ตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าเจ็ดประการนะมีอะไรบ้างก็มีหนึ่งสติ สองธรรมวิจัย สามวิริยะ สี่ปิติ ห้าปัสสัทธิ หกสมาธิและเจ็ดครับอุเบกขานี่เป็นการบูชาคุณธรรมเจ็ดประการ ที่ใช้เครื่องสัตตบันนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะมีเครื่องบูชาที่เรียกว่าสัตตบันแล้วถ้าพี่น้องมาที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะพิธีใหญ่ๆจะมีเทียนอยู่สองชุดครับชุดแรกก็คือเทียนสัตตบัน ชุดที่สองก็คือ เทียนเก้าเล่มที่เรียกว่าเทียนนวหรคุณนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งบูชา เก้าอย่างนะครับท่านผู้ชมอรหันตมรรคอรหันตผลมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเก้าใช่ไหมครับท่านผู้ชม มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นเก้านี่เป็นเครื่องบูชาแต่ละชนิดที่ใช้แตกต่างกันไปนะครับ และที่บ้านท่านผู้ชมล่ะครับถ้าไม่มีตู้พระอภิธรรม ใช้หลักการปฏิบัติเหมือนกับพี่น้องที่อยู่ภาคใต้หรือเปล่านะครับหรือว่าท่านบ้านท่านเนี่ยปฏิบัติอย่างไรนะครับก็มาเล่าให้สู่กันฟังเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อวัฒนธรรมในบางพื้นที่ของพี่น้อง ที่โน่นนะเขาทำกันอย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะครับว่าพี่น้องภาคใต้ ในบางพื้นที่ถ้าไม่มีตู้พระอภิธรรมท่านจะใช้เรือหงส์นะครับมาเป็นเครื่องบูชาพระอภิธรรมโดยใช้เทียนเจ็ดเล่มดังที่ผมได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรในประเด็นเหล่านี้นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันไว้ภายใต้คลิปนะครับแต่ว่าขอความเมตตาว่า แต่ละความเห็น ขอให้เป็นการแสดงความเห็นที่สุภาพอันวิญญูชนพึงปฏิบัตินะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ